สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดคอหมูย่างค่ะ เพราะว่าใส่ไมค์ไปแล้วลืมเปิดค่ะพี่น้อง ลืมเปิดมามาจ้ามากินด้วยกันเนาะค่ะเนาะแซ่บๆจ้ะคิดอยากเมนูนี้ไม่ได้กินนานแล้ว ไม่ได้กินนานมาก กินเสร็จจะพาไปเก็บผักจ้าพี่น้องนี่ค่ะดูค่ะ แซ่บแซ่บเสียดายมากกินอย่างแซ่บเลยค่ะ แต่ไม่ได้เปิดเสียดายมากค่ะพี่น้อง มาจ้ากินนำกัน กินแล้วจะพาไปเก็บอากาศดูซะ มันร้อนจนแบบหน้าแดงหมดละ ทั้งกินไปบ่นไป วันนี้แบบใส่เสื้อแบบ มันร้อนอ่ะเนาะ อากาศมันเริ่มดีมากประเทศเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะ มากินด้วยกันค่ะแซ่บๆ ผักก็มีในสวนบ้าง กินกับข้าวเหนียวดำเนาะจ้ะเนาะ ข้าวเหนียวดำก็ นึ่งแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ ไปเก็บผักมีแต่อันงามๆจ้ะพี่น้อง ดูค่ะ กินแบบอย่างอร่อยอร่อยแซ่บ ไม่รู้จะว่าอะไรเนาะ กินไปพูดไป ลืมเสียดายมากเลยอะ ไม่ได้เปิดพี่น้องเอ้ยลืม ดูค่ะ นี่ผักในสวนผักสลัดได้กินหมดแล้วค่ะ ผัก เริ่มได้กินเนาะ หน้านี้เริ่มประหยัด หน้านี้ประหยัดได้ เพราะว่าผักเราไม่ได้ค่อยได้ซื้อ เราก็ไปหาเก็บบ้าง แล้วก็ เราไปหาเก็บด้วย แล้วก็ หลายๆอย่างเนาะ ผักหน้านี้มันไม่ค่อยได้ซื้อ เพราะว่าผักป่าเยอะจ้ะพี่น้อง เราจะเอาไปแกงอ่อมเนาะ ดูค่ะ แค่3ต้นนี้ก็พอแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ ผักป่าเยอะมาก นี่ค่ะ ขึ้นตามธรรมชาติ อันนี้คล้ายๆผักชีเนาะ สะเดาฝรั่ง เต็มเลยค่ะ ดูค่ะ ใช่ต้นสะเดาทั้งหมดเลยค่ะ ตรงนี้ใช่หมดเลยเนาะค่ะเนาะ ดูค่ะ ดูค่ะ นี่ ต้นสะเดาทั้งหมดเลย มาดูกัน ว่ามันเยอะขนาดไหน กำลังแตกใบอ่อนๆเต็มเลย เยอะมาก นี่ อันนี้คือเขาเรียกอะไรอ่ะ นี่ค่ะ ตำแยฝรั่ง เยอะมาก แต่ไม่ค่อยชอบกินเนาะค่ะเนาะ แต่คนไทยส่วนมากก็จะกิน แต่นี่ไม่ค่อยชอบกิน มาไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ กระถินฝรั่งเยอะมาก นี่ค่ะ เรามาเจอแล้ว กระเฉดป่าเนาะค่ะเนาะ เอาไปกินกับป่น เอาไปกินกับแจ่ว เอาไปกินกับส้มตำก็อร่อยค่ะ เยอะมาก ดูค่ะ ดูค่ะ เยอะมาก เยอะมาก มาเก็บด้วยกันจ้ะพี่น้อง เยอะค่ะ เยอะมาก เขาเป็นป่าอุดมสมบูรณ์เนาะ ก็คือที่นี่เขาจะแบบมีทุกอย่างให้เก็บดูค่ะ ป่ากระเฉดเอาไปกินกับส้มตำกินกับน้ำพริกก็อร่อย กินสดๆ ไม่ต้องลวกก็ได้เนาะ นี่ค่ะ อุดมสมบูรณ์ค่ะ พี่น้องไม่ต้องกลัว ที่นี่ธรรมชาติ ประเทศเดนมาร์กธรรมชาติเขาเยอะ สวีเดนก็เยอะ นอร์เวย์ก็เยอะเนาะค่ะเนาะธรรมชาติ หน้านี้ไม่ค่อยได้ซื้อผักหรอกค่ะ ก็คือเรามาเก็บเนาะ ได้แล้ว นี่ค่ะ โอ้ยยอดนี้ ยอดนี้ ดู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 อย่างงามเลย ดูค่ะ มีแต่ยอดใหญ่ ๆ เลย ส่วนมากอยู่ในเมืองกันเนาะ คนไทยไม่ค่อย เขาไม่ค่อย คนในเมืองส่วนมากจะไม่ค่อยมีเวลาเก็บผักเนาะ ถามว่าทำไมคนไทยไม่เห็นในเมืองมาเก็บผักไม่มีเวลาค่ะ อันนี้ถ้าเป็นเดินออกมาวันหยุดก็ดูเยอะมากค่ะ ดูมีแต่ป่ากระถินทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ มีแต่ผักเก็บกินได้ทั้งหมดเลย นี่ค่ะ ดูค่ะ ยอดสะเดาก็เต็มเลย ดูค่ะ เยอะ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  นี่ค่ะ ได้แล้ววันนี้ได้หลายผักหลายชนิดนะคะ ดู นี่ นี่วันนี้ที่เราได้ นี่ ดูค่ะ นี่ได้แล้ว นี่ค่ะ กระถิน สะเดา นี่ได้แล้วไป่ะน้อง แค่นี้แหละพอละ ไม่เก็บเยอะเนาะค่ะเนาะกินครั้งเดียวก็คือถ้าอยากกินอีกก็ออกมาเก็บไม่เก็บไปเยอะค่ะ เพราะว่ามันไม่รู้เก็บไปก็แบบ กินครั้งเดียวอะ่ะ โอเคค่ะ พี่น้องไว้เจอกันจ้า คลิปนี้ไปแล้วค่ะ นี่หญ้าเอ็นยืดเยอะมาก เพื่อนทำยาหม่องให้เนาะแกเอาไปทำยาหม่อง วันนั้นแกก็เอามาให้ดูค่ะ มันเยอะ ทุกอย่างธรรมชาติเลยค่ะที่นี่ดูค่ะ เยอะมากนี่ค่ะสะเดา ต้นมันนี่ค่ะกำลังออกดอกเต็มเลย แต่วันนี้เราไม่ได้เก็บเนาะเราไม่รู้จะกิน เราไม่รู้จะกินกับอะไร เราก็เลยไม่เก็บ เดี๋ยววันหลังค่อยจะมาเก็บวันนี้มาดู มันเยอะค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ ทุกอย่างมองเป็นธรรมชาติหมดเลยเนาะ หญ้าเอ็นยืดเยอะมาก ดูค่ะ ดูต้นนี้ยิ่งเยอะมากเลย สวัสดีค่ะพี่น้อง เรามาเก็บสะเดาไปแกงอ่อมกัน เอาไปต้มจิ้มกับไอ้นี่ก็ได้เนาะ กำลังแตกยอดอ่อนๆ เต็มเลย นี่ค่ะ เยอะมากเลย ต้น แต่ที่นี่มันเยอะมากเพราะมันติดกับทะเลเนาะ ติดกับทะเลเขาก็เลยเยอะ ต้นนั้นดูค่ะ ใช่หมดเลย มีแต่ต้นสะเดา มันจะมีคล้ายๆ อะไรนะ เป็นคล้ายๆ กันก็มีนะ ดูให้ดีนะ ต้นเขาอะ คือถ้าต้นแบบนี้น่ะ เนี่ยแบบเนี้ยคือต้นสะเดา แต่เขาจะเป็นแบบเรียวๆ อีกแบบหนึ่งน่ะ ก็คือไม่ใช่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ได้แล้วสะเดานะคะเนาะ ดูค่ะ ต้นสะเดามีเป็นร้อย เขาปลูก ใช่หมดเลย ตรงนี้ก็คือต้นสะเดาเนาะ นี่แหละเขาเรียกธรรมชาติเนาะ หลังเลิกงาน ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมง 4 โมง หลังเลิกงานเขาก็จะมาแบบ เขาเรียกอะไรอะ มาชมธรรมชาติกันเนาะ นี่คือธรรมชาติจริงๆ ค่ะ ดูค่ะ บ้านเมืองเขาเนาะ บ้านอยู่ใกล้ทะเลค่ะ อยู่ใกล้ทะเล อยู่ใกล้สนามบิน อยู่ใกล้ทุกอย่าง ก็คือธรรมชาติเนาะ มาพักผ่อน กินข้าวเสร็จก็พามาเดินค่ะ ไปเดินกันต่อจ้าพี่น้อง เก็บผักด้วย เสร็จแล้วเก็บผักเนาะ อันนี้ก็มาเดินชมกัน นี่ค่ะ กระถินฝรั่งเพิ่งเก็บไปเนาะค่ะเนาะ นี่ดูค่ะ หญ้าเอ็นยืด ผักเยอะมาก อันนี้ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนเขาแก่แล้วเนาะ นี่ค่ะ หญ้าเอ็นยืดนี่เอาไปทำเป็นวัชพืช ไม่ใช่ ถ้าเป็นฝรั่งเขาก็บอกว่าวัชพืช แต่เราก็เนาะ เอาไปทำสมุนไพรนวดดูค่ะ เขาเยอะมาก หญ้าเอ็นยืดดูค่ะ อยากทำยาหม่อง แต่ก็แบบเราไม่ค่อย เพื่อนอะขยัน ดูค่ะ ดอกไม้ เป็นดอกป่าเนาะ ดอกธรรมชาติมันสวยงามจริงๆ เอามาจากที่ทำงานเนาะ ลืม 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 ดูค่ะ บรรยากาศ นี่ทะเล ทางไปทะเล หลังเลิกงานตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นเนาะ ทุกคนก็ต่างคนต่างมาออกกำลังกาย เอาลมนะพี่น้อง เขาเรียกเอาลมเนาะ เอาอากาศเนาะ เพื่อจะไปสู้งานต่อนี่ค่ะ โอเค พี่น้องไปดูกัน